ครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับ พบกันกับรายการ houzzMate to Know นะครับ รอบรู้เรื่องช่างนะครับ สำหรับ อี พี นี้นะครับ เราก็จะมารอบรู้กันเกี่ยวกับเรื่องสีในพื้นที่ของที่ดินนะครับ ที่ดินมีหลายสีนะครับ แบ่งกันไปตามประเภทของที่ดินนะครับ ว่าสีแต่ละสีนะครับ สามารถขออนุญาตหรือว่าก่อสร้างอะไรลงไปในที่ดินได้บ้างนะครับ ครับ จริงๆแล้วนะครับ ที่ดินจะมีสีที่แบ่งประเภทอยู่ประมาณ ถ้านับกันจริงๆแล้วนะครับ ก็ประมาณ ยี่สิบ กว่าสีนะครับ แต่นะครับ แต่เราจะมารู้เกี่ยวกับ เก้า สีนะครับ เก้า สีของประเภทที่ดินนะครับ ที่แบ่งประเภทนะครับ ที่เป็นเกี่ยวกับเมืองใหญ่แล้วก็เห็นกันได้บ่อยนะครับ มาเริ่มกันที่สีแรกเลยกันเลยนะครับ เขตพื้นที่สีเหลืองนะครับ เขตพื้นที่สีเหลืองเป็นเขตพื้นที่อยู่อาศัยความหนาแน่นค่อนข้างจะน้อยนะครับ เขตพื้นที่นี้นะครับ เป็นเขตสนับสนุนให้พัฒนาอาคารสงเคราะห์ สถานศึกษาระดับต่ำกว่าอุดมศึกษาและอาชีวะนะครับ สถานพยาบาล สถานสงเคราะห์รับเลี้ยงเด็ก สถานสงเคราะห์รับเลี้ยงคนชรา สถานสงเคราะห์รับเลี้ยงผู้พิการ และยังสามารถสร้างที่อยู่อาศัยอาคารพาณิชย์ สำนักงาน โรงแรม และตลาดได้อีกด้วยนะครับ เรามาดูเขตสีส้มนะครับ เขตพื้นที่ดินสีส้มนะครับ จะขยับตามความหนาแน่นของชุมชนขึ้นมานะครับ เป็นระดับปานกลางนะครับ ที่ดินโดยสามารถสร้างสิ่งปลูกสร้างได้ครับ เหมือนกับสีเหลืองทุกประการเลยนะครับ จะแตกต่างกันเพียงเล็กน้อย คือไม่สามารถสร้างสถานสงเคราะห์เลี้ยงสัตว์ได้ เพราะว่าเสียงจากสัตว์นะครับ อาจจะรบกวนชุมชนได้นะครับ พื้นที่สีส้มนะครับ สนับสนุนให้พัฒนาสถานศึกษาระดับต่ำกว่าอุดมศึกษาและอาชีวะ หรืออุดมศึกษาและระดับอาชีวะนะครับ สถานพยาบาล สถานสงเคราะห์รับเลี้ยงเด็ก สถานสงเคราะห์รับเลี้ยงคนชรา สถานสงเคราะห์หรือรับเลี้ยงคนพิการนะครับ ส่วนการสนับสนุนนะครับ เฉพาะบางส่วนประเภทย่อยนะครับ สามารถก่อสร้างที่อยู่อาศัยได้ พาณิชยกรรม สำนักงาน โรงแรม และตลาดนะครับ เรามาดูเขตพื้นที่สีต่อไปนะครับ เป็นเขตพื้นที่สีน้ำตาลนะครับ เป็นเขตพื้นที่อาศัยความหนาแน่นมาก เป็นพื้นที่สำหรับอยู่อาศัยอนุญาตให้ใช้พื้นที่ใช้ประโยชน์อย่างอื่นได้ไม่เกิน สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่นะครับ เช่น การตั้งโรงงานหรือสถานประกอบการต่างๆนะครับ เป็นต้นนะครับ พื้นที่โซนนี้นะครับ จะเหมาะสำหรับการก่อสร้างบ้านพักอาศัย ทาวน์เฮาส์ ทาวน์โฮม อาคารชุดต่างๆครับผม สถานศึกษาระดับต่ำกว่าอุดมศึกษา หรือระดับอุดมศึกษานะครับ และอาชีวะนะครับ สถานสงเคราะห์รับเลี้ยงเด็ก คนชรา คนพิการนะครับ โรงมหรสพครับผม เขตต่อไปนะครับเป็นเขตพื้นที่สีแดงนะครับเขตพื้นที่สีแดงเป็นเขตประเภทพาณิชยกรรมนะครับที่อยู่อาศัยหนาแน่นมากสามารถใช้ประโยชน์เพื่อการพาณิชย์นะครับเพื่อการอยู่อาศัยสถาบันราชการและสำหรับการใช้ประโยชน์ประเภทอื่นๆใช้ได้ไม่เกิน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ทั้งหมดนะครับโดยพื้นที่ประเภทนี้นะครับห้ามใช้ประโยชน์เพื่อกิจการตามนี้นะครับเช่นพวกโรงงานนะครับแต่ก็มีข้อยกเว้นตามกฎหมายนะครับสถานบรรจุเชื้อเพลิงสุสานการเลี้ยงสัตว์การทำปศุสัตว์นะครับคลังสินค้าสถานีขนส่งสถานีพวกกำจัดขยะทั้งหลายนะครับเป็นต้นนะครับไม่สามารถใช้ประโยชน์ได้นะครับเขตพื้นที่ต่อไปนะครับเป็นเขตพื้นที่สีม่วงนะครับเป็นที่ดินประเภทอุตสาหกรรมและคลังสินค้านะครับให้ประโยชน์ส่วนใหญ่นะครับเพื่อการอุตสาหกรรมและเก็บสินค้าทำคลังสินค้านะครับใครที่คิดจะสร้างโกดังโรงงานเขตพื้นที่สีม่วงนี่ครับเป็นโซนที่เราสามารถก่อสร้างได้ทุกกรณีโดยไม่มีข้อแม้นะครับเหมาะสำหรับภาคธุรกิจที่สุดเลยนะครับกรณีใช้ประโยชน์อื่นในที่ดินนะครับต้องไม่เกิน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของประเภทที่ดินนี้นะครับและที่ดินนี้นะครับมีการสนับสนุนประเภทย่อยนะครับตามข้อแม้บางประการของกฎหมายก็คือนะครับการทำสุสานโรงแรมโรงมหรสพที่ดินจัดสรรเพื่ออยู่อาศัยห้องพักหรืออาคารชุดเว้นแต่จะเป็นส่วนหนึ่งของโรงงานสถานรับเลี้ยงเด็กคนชราและสถาบันการศึกษานะครับ อีกอันนะครับเป็นพื้นที่สำหรับ คนที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับการขนส่งโดยเฉพาะเลยนะครับเป็นเขตพื้นที่สีม่วงอ่อนนะครับเขตพื้นที่สีม่วงอ่อนนะครับจะสนับสนุนให้สร้างคลังสินค้าโดยเฉพาะเลยนะครับการจัดสรรพื้นที่ในเขตสีนี้นะครับจะง่ายต่อภาคขนส่งอีกด้วยนะครับใครทำธุรกิจขนส่ง ต้องมาดูสีนี้เลยนะครับ อีกเขตต่อไปนะครับเป็นเขตพื้นที่สีเขียวลายหรือว่าที่เรียกกันว่าสีขาวเขียวนะครับขาวเขียวนี้นะครับเป็นเขตพื้นที่อนุรักษ์ชนบทและการเกษตรนะครับการใช้ประโยชน์ส่วนใหญ่ในเขตพื้นที่นี้นั้นนะครับ จะเน้นไปที่เพื่อการเกษตรหรือเกี่ยวข้องในการเกษตรนะครับเป็นพื้นที่ที่มีมากที่สุดในประเทศไทยด้วยนะครับสนับสนุนให้พัฒนาอะไรนะครับเราจะมาดูกันนะครับหนึ่งนะครับสนามแข่งรถ สนามแข่งม้าสนามยิงปืนสถานสงเคราะห์หรือรับเลี้ยงสัตว์สถานพยาบาล สถานสงเคราะห์รับเลี้ยงเด็กคนชราและคนพิการนะครับพื้นที่สีเขียวลายนะครับสนับสนุนประเภทย่อยนะครับสามารถสร้างโรงฆ่าสัตว์ได้โรงฝึกสัตว์ได้ใช้พวกเป็นไซโลในการเก็บผลิตผลทางการเกษตรการเลี้ยงสัตว์เพื่อการค้านะครับการเพาะเลี้ยงสัตว์พวกน้ำเค็มน้ำกร่อยทั้งหลายนะครับก็สามารถทำได้ครับ อันต่อไปนะครับเรามาดูนะครับพื้นที่สีเขียวหรือเราเห็นกันชัดๆก็คือสีเขียวที่เป็นสีเขียวเข้มเลยนะครับเป็นเขตพื้นที่คล้ายๆกันครับเป็นเขตพื้นที่เพื่อชนบทและการเกษตรใช้ประโยชน์เพื่อการเกษตรได้ สามารถแบ่งแยกที่ดินได้หนึ่งร้อยวาตามกฎหมายการจัดสรรที่ดินนะครับ เพื่อสนับสนุนให้เป็นที่อยู่อาศัย และการสาธารณูปโภคนะครับ เป็นหลักแต่พื้นที่นี้จะไม่สนับสนุนเลยนะครับ ก็คือการทำโรงงานเชื้อเพลิง หรือโรงน้ำมันนะครับ ห้ามทำโดยเด็ดขาด พื้นที่สีเขียวนะครับ สนับสนุนให้พัฒนาที่ดินนะครับ พัฒนาในส่วนของสถานสงเคราะห์ หรือรับเลี้ยงสัตว์นะครับ การเลี้ยงสัตว์เพื่อการค้า ไซโลเก็บผลิตภัณฑ์ทางการเกษตร สุสานหรือฌาปนกิจสถานนะครับ สถานพยาบาล สถานสงเคราะห์เด็ก คนชรา คนพิการ แล้วก็สามารถสร้างสถานศึกษาที่ต่ำกว่าระดับอุดมศึกษาหรืออาชีวะได้ครับ ในประเภทย่อยนะครับ ที่สามารถทำได้เลยก็คือโรงฆ่าสัตว์ แล้วก็โรงฝึกสัตว์ทั้งหลายนะครับ ในพื้นที่สีเขียวครับ ส่วนพื้นที่สุดท้ายนะครับ เป็นพื้นที่สีน้ำเงินนะครับ เขตพื้นที่สีน้ำเงินนี้นะครับ ใช้เพื่อสำหรับสถาบันราชการ สาธารณูปการทั้งหลายนะครับ โดยใช้ประโยชน์ที่ดินเพื่อกิจการของรัฐ กิจการที่เกี่ยวข้องกับสาธารณประโยชน์นะครับ เท่านั้นเลยนะครับ ไม่สามารถทำอย่างอื่นได้นะครับ เช่น สถาบันราชการ สถานที่ทางศาสนา สถานที่ทางการศึกษา การสาธารณูปการ หรือว่าทำพวกสาธารณประโยชน์ทั้งหลายนะครับ